คือแรกๆเราก็วีนนะ ก็เหมือนแบบ เฮ้ยกูคิดนานนะ กูวาดลายนะ กูแบบออกแบบนะ แบบเนี่ยจ้างคนวาดลายเป็นหลายหมื่นนู่นนี่นั่น
อ่า
มึงก๊อปง่ายอย่างนี้เลยนู่นนี่ตอนนั้นต้องบอกว่ามีสามเป็นมงสามเป็นมงควบ
ในปีนั้น
<laughs> ก็จะมีคนอีโก้มันจะไปเอาอะไรมาสำคัญอ่ะ มันก็คือเป็น มันก็คือเป็น เป็น negativity อ่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่ดีป่ะแบบ thank you ตัวเองที่ผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกก่อนว่าไลฟ์ครั้งนี้อาจจะมีการพูดคำหยาบบ้าง ก็อย่าได้ถือสากันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเป็นการแบบคุยคุยกับเพื่อนๆนะเมาท์มอยอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่ว่าจะไม่มีแต่เราจะไม่ใช้คำหยาบที่คณาใช้อยู่บ่อย
จ้า สวัสดีครับ ชื่อคณานะครับ ก็เป็นดีไซเนอร์แบรนด์คณาพจน์ แบรนด์เสื้อผ้า Women's Wear แล้วก็เออเมื่อก่อนชื่อแบรนด์คณาพจน์อุ่นศร
ๆอุ่น
แล้วเราก็เหมือนแบบเราเพิ่ง rebrand ไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วปรับให้มันดูแบบ
อืม
จำง่ายขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น street ขึ้นนิดนึง ก็เลยแบบ แค่คณาพจน์เท่านั้นเอง ก็จะบอกว่าจริงๆ คอลเลกชันที่เป็นของขายเลยนะ Ready to Wear และอันแรกสุดเลยคือปี สองพันสิบห้า Love Race แล้วก็อันที่เป็นแบบ ที่เป็นภาพจำที่สุดของเรานะตอนนี้ที่แบบยังมงอยู่ยังโค่นไม่ตายก็คือคอลเลกชันที่ ก็คือ สองพันสิบสี่
อืม
เราตก สองพันสิบสี่ ก็ให้ฟังก่อนว่า มันเป็นยุคที่เด็กแฟชั่นทุกมหาลัยจะแบบประกวดนู่นประกวดนี่
อืมสายประกวดน่ะ
อย่างตัวคุณพีทเองอะไรเงี้ยก็เป็นสายประกวด หรอเราต้องเรียกเรียกว่าคุณพีทเนี่ยหรอ
โอ้กูไม่ได้เลย
เอออย่างคุณพีทเองคุณพีทก็ประกวดนู่นประกวดนี่เพื่อนๆในรุ่นพี่อะไรเงี้ยจะเห็นตลอดว่าแบบมีการประกวดซึ่งเราก็อยากลองอะไรเงี้ยแล้วเราคือเราไม่ได้คิดหรอกว่ามันแบบ
<laughs> อ่าใช่ใช่ อืม
มันจะเป็น connection มันจะต่อยอดหรืออะไรเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นตอนนั้นยังเด็กมากเราแค่รู้สึกว่ามัน
อืม
challenge ดีอยากทำอะไรเงี้ยเออก็ประกวดนู่นนี่นั่นตกรอบเข้ารอบ
อืม
ตกรอบเข้ารอบอะไรเงี้ยจนจนอันใหญ่สุดก็คือ The Designer เออตอนนั้นคือเห็นรุ่นพี่ก็คือพี่แมนดี้เขาเขาได้ที่หนึ่งจากรายการนี้มาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม ซีซั่นหนึ่งอืม
ปีต่อไปมันต้องมีแบบ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องชนะแค่รู้สึกว่ามันต้องมีของมสวเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยเป็นแบบคาดสายสะพายมหาลัยไปหน่อยให้อาจารย์ภูมิใจอะไรเงี้ยนั่นก็สุดท้ายก็มงมาเงี้ย
เออ ตอนนั้นเปลี่ยนชีวิตมา
เปลี่ยนไหมหรอมันก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแค่รู้สึกว่ามันโตขึ้นไปตามเวลาไปมันก็เรียนรู้ไปตามที่มันควรจะไปอะไรเงี้ยคือเราก็ เราก็เจอแฟชั่น industry จริงๆเจอนางแบบเจอวิธีคิด เสื้อผ้าขายเจอวิเจอ vision ของคนอื่นที่เขาแบบอย่างตอนนั้นเราเป็นนักเรียนแฟชั่นเราก็จะคิดแบบหนึ่งอย่างบางคนที่เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์เป็นอาจารย์เป็นสไตลิสต์เป็นอะไรเงี้ยที่มาประกวดด้วยกันอ่ะเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งเราก็เลยเหมือนเหมือนเราก็เลยรู้ว่าเออเสื้อผ้ามันก็ไม่ได้แค่แบบแค่ต้องเรียนมาแล้วมันตามทฤษฎีมันก็ใครก็ได้จะทำอะไรขึ้นมาก็ได้เออ
อืม อืม แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็น คอลเลคชัน thesis งานจบ
ใช่
ซึ่งก็ได้ of the year ด้วยในปีนั้น
ตอนนั้นต้องบอกว่ามีสามเป็นมงสามเป็นมงควบ <laughs> ก็จะมีคุณพีท พี่พีทแล้วก็มียาดาแล้วก็มีคณาที่จำได้นะที่
อ่าอ่า
บอก ว่าเพื่อนเพื่อนทุกคนในรุ่นเรารู้สึกว่าแบบทุกคนเต็มที่แล้วคือมงทุกคน
อ่าอ่าอ่า ใช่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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีความคิดว่าจะทำแบรนด์ตอนนั้นคืออยากไปเรียนต่อ ยังไม่ได้คิดอะไรคิดว่าแค่ว่าแบบเอ้ยหาทุนไปเรียนต่อต่างประเทศต่างๆแล้วก็ตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่เราทำ
อืม อืม
thesis เราก็ได้ทำงานเออเป็นดีไซเนอร์อยู่ที่แบรนด์ของคุณเอมี่มรกตเราสามารถพูดชื่อได้เนาะ
พูดได้พูดได้ พี่มี่
ไม่ได้ติด พี่มี่ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะก็เหมือนให้โอกาสเราอ่ะเรายังเป็นเด็กยังเรียนไม่จบด้วยซ้ำตอนนั้น
อืม
เออแต่ว่า
ใช่
ก็ได้รางวัลได้อะไรมาก็มี portfolio มีอะไรก็ลองยื่นไปเขาก็รับเราเข้าไปแล้วเราก็เห่มือนได้ทำทุกอย่างที่แบรนด์เสื้อผ้ามีทุกหน้าที่ที่จะต้องทำดีไซน์
ใช อืม
merchandise พี อาร์ อาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยเพราะพี่มี่เขาก็ดูแลตรง
อืม
แล้วก็
ตรงเรื่อง พีอาร์
โอ้ก็ก็สนุกก็เหมือนได้เรียนรู้อ่ะเหมือนได้เป็นการฝึกงานจริงๆอะไรเงี้ยอืมก็อยู่กับพี่มี่ประมาณสองถึงสามปีเหมือนกันก่อนที่จะออกมาทำของตัวเอง
ไปแล้ว อืม ตอนนั้นน่ะคิดอะไรอยู่แบบ อะไรมันอยู่ในหัวมึงทำไมมึงถึง มึง มึง มึงเข้าใจมาว่าการที่ดีไซเนอร์คนหนึ่งจะออกมาตั้งแบรนด์อะ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมึง
อืมอืม
กับ กับคนที่อายุเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะถ้าย้อนกลับไปอ่ะ
อืม
หลังเรียนจบเราก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเอง ยี่สิบสอง ถูกป่ะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนั้นการที่จะตั้งแบรนด์ขึ้นมาแบรนด์หนึ่งเนี่ย
อืมอืม อืม
แน่นอนมึงต้องมีทุนทรัพย์ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ ต้องพูดว่าเยอะเลย
อืม
แล้วก็ต้องมี
อืม
connection ในระดับหนึ่ง และมึงต้อง
อืม
strong ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามึงจะเอางานไปแข่งกับคนที่เป็นดีไซเนอร์ที่มีประสบการณ์ ตอนนั้นมึงคิดอะไรอยู่หรือว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ในหัวมึง
อืม ไม่ได้อยู่ในหัวนะไม่ได้แบบก็คือทำงานกับพี่มี่ขายของขายเสื้อผ้าออกแบบขายออกแบบขายก็เห็นแล้วว่าแบบเฮ้ยความชอบของผู้หญิงมันจะเป็นสไตล์อย่างนี้นะผู้หญิงสไตล์นู่นนี่นั่นคือมีเยอะมากเราก็เราก็อยู่ในในในอุตสาหกรรมเสื้อผ้ามาสักระยะหนึ่งจนแบบพอเรา
อ่ะ อืม
thesis พอเราทำ thesis thesis launch ออกไปปุ๊บ มันขายได้ คือมันเป็น thesis ที่สามารถขายได้
อืม
คือคนต้องการจะใส่จริง ๆ ไม่ใช่ว่าแบบโชว์มาแล้วจบอะไรเงี้ย คนก็ติดต่อมาขอซื้อ ติดต่อมาขอซื้อ สั่งเสื้อตัวนี้ทำแบบนี้ให้หน่อย เอากระโปรงตัวนี้นู่นนี่นั่น
อืม
จนแบบ thesis เราอ่ะ มันมีบาง item ที่แบบเป็น commercial piece อ่ะ จริงๆทุก
เออ
item เป็น commercial piece สามารถใส่ได้จริงหมดเลย แต่ว่ามันก็มี item ที่ขายดีจนแบบ เฮ้ยมันขายดีอ่ะ มันขายได้เรื่อยๆหนึ่งปีสองปี ปีกว่าอะไรเงี้ย จนเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยหรือว่าเราเราต้องออกมาทำของตัวเอง เราสร้างแบรนด์ดีไหมเราอะไรดีไหม คือตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้เรื่อง marketing หรืออะไรคือแบบก็เกลียดตัวเลข
อืมใช่
มา สายเออสายครีเอทีฟก็จะไม่ค่อยถูกกับพวกตัวเลข
อืม
ใช่คอลเลกชันเออเหมือน repeat thesis ไปเรื่อยๆ ขายของจนมีเงินมาเพื่อจะ
อืม
ทำคอลเลกชันอีกคอลเลกชันหนึ่งเพื่อเหมือนเป็นการ คือตอนนั้นทุกคนก็เริ่มรู้จักเราแล้วแหละ จากการที่
อืม
อ่า magazine ไปถ่ายดาราไปใส่นู่นนี่นั่นจนคนก็เริ่มแบบ question เราว่าเสื้อผ้าอันเนี้ยมันของใครอะไรเงี้ยจนแบบเราก็เริ่มเออเริ่มเริ่มแบบมีคนรู้จักขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยสร้างเป็นแบรนด์ขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้ชื่อเราในการทำเป็นแบรนด์
การที่กระโดดออกมาทำแบรนด์อย่างนั้นนะ
อืม
เจออุปสรรคอะไรบ้าง
อุปสรรคจริงๆเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องของ financial เลย เป็นเรื่องของ quality เรื่องของการทำงานเรื่องของงานหลังบ้านมากกว่า ที่ว่าแบบ อยู่ๆ you you จะมา set up ตัวเองเป็นแบรนด์ you พร้อมหรือยังเรื่องแบบ
อ่า ใช่
quality มึงได้ไหม material พอไหม ถ้าลูกค้าจะต้องออเดอร์แบบหนึ่งร้อยตัวภายในสามสิบวันอะไรเงี้ย
เออ
คือมันจะต้องเป็นการ
ใช่
plan มันต้องมี merchandise มันต้องมี buyer มันต้องมีคนที่แบบมานั่งวางแผนเรื่อง production เออ ซึ่งตอนนั้นแบบ
เออ
เราก็ตอบไลน์ขายไปตอบไลน์ขายไปย้อมผ้าซักผ้าปักผ้า ก็นั่งทำอยู่ที่คอนโดอะไรเงี้ย
อ่า
เออ ก็ทำทำทำก็สนุกดีจนแบบมัน volume มันเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วก็ แล้วก็งานเริ่มมีปัญหา ปัญหาหลักๆที่เราเห็นเลยคือเรื่องของ
อืม
production แล้วก็เรื่องของ quality ที่เราคุมไม่ได้ในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็มีการแบบมีการรับผิดชอบ
อืม
มีการเคลม มีการเปลี่ยน มีการอะไรการเรื่อง sizing เรื่องอะไรเงี้ย เออ หลักๆคือเหมือนแบบ
อืม
ประสบการณ์เรายังน้อยตรงนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็ทีมเราแบบ ก็คือ all in one ก็คือคุณธนาคนเดียวเท่านั้น แล้วก็ยกหู
<laughs>
หาช่างหาอะไรเงี้ย คือตอนนั้นอะเออ ก็จะเป็น feel
อ่า กระโดดออกมาปุ๊บเดือนสองเดือนแรกปัญหาในเรื่องของ supply chain นั่นแหละ ในเรื่องของ
อืม
production อะไรอย่างเงี้ยที่มันค่อนข้างที่จะเป็นอุปสรรค
อืม
มึงแก้ยังไง
อืม มันก็ใช้สัญชาตญาณนะ เหมือนเรารู้สึกว่า
อืม
เราต้องเราต้องปลอมตัวเราเป็นลูกค้า ถ้าเรามาซื้อเสื้ออันเนี้ย แล้วเราเจอปัญหาเนี้ย เรา expect อะไร เขาจะรับผิดชอบยังไง
อืมฮึ
เช่นแบบ ไซส์ผิดค่ะ ไหล่ไม่ได้เลยเนี่ย บอกมาเท่านี้ไหล่แบบติดวงแขนโน่นนี่นั่น คือถ้าทำใหม่ก็ต้องทำใหม่ ซึ่งทำใหม่ไปเยอะมากตอนนั้นอะไรเงี้ยด้วยเรื่องแบบ
อ่า
คือเราทำเสื้อผ้าเราก็ติดอยู่กับนางแบบเอวยี่ห้าอกสามเอ็ดสะโพกสามสี่อะไรเงี้ย แต่คือคนที่เขาใส่จริงอ่ะเขาเป็นรูปร่างของคนทั่วไป
อืม
ซึ่งแบบเสื้อผ้าที่เป็น ready to wear อะมัน มันไม่ใช่ fit through your size อ่ะมันคือมันคือเราต้องคิดเผื่อคนที่เอามาใส่จริงอะไรเงี้ยแล้วพอแล้วพอดีไซน์เราไม่ได้คิดเผื่อตรงนั้นอ่ะ
อืม อ่าฮะ
มันก็เกิดปัญหา เออ รับผิดชอบด้วยการรับผิดชอบ อืม รับผิดชอบด้วยการยอมรับผิด แล้วก็
อืม
change หรือเปลี่ยนหรือทำใหม่หรืออะไรเงี้ยไปให้เขาอะตอนนั้นอะก็วุ่นวายอยู่พอสมควร
น้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วเขาก็แบบก็พี่คณามีทุนนี่พี่คณาทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่าหนูไม่มีทุนนะพี่แบบ
อืม อืม
หนูทำมาสิบตัวแล้วลูกค้าขอเปลี่ยนห้าตัวหนูว่า
อืม
ไม่มีไม่มีทุนจะไปทำใหม่ให้เขาแล้วหนูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเคยเคยเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นขึ้นไหม
อืม ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้มีทุนนะ เราก็คือเป็นแบบ
อ่ะ
เออ เป็นดีไซเนอร์ที่เริ่มจากการทำของตัวเอง เริ่มจากการขาย ขายหนึ่งได้เงินมาไปลงทุนสอง ขายสองได้เงินมาไปลงทุนสามอะไรเงี้ย เราไม่มีเงินที่แบบตั้งไว้แบบ
อือฮึ
ยี่สิบห้าล้านจะใช้อะไรก็ได้ จะซื้อผ้ากี่ม้วนก็ได้ จะจ้างช่างลงจักรลงทุนกับ machine หรืออะไรเงี้ย เราไม่มีตรงนั้น เราวิ่งหาช่างแบบทุกคนเป็นซัพพลายเออร์หมด แล้วงานก็คือทำงานผ่านโทรศัพท์
อืมอือฮึ
นะตอนนั้นนะ
อือฮึ
ก็ ต้องบอกว่าอะไรอ่ะ มันก็ต้องแก้ปัญหา มันก็ต้องใช้กึ๋น มันก็ต้องใช้สัญชาตญาณ ต้อง ต้องคิด ต้องพลิกแพลง ต้อง based on แบบว่าศีลธรรมนิดนึง ว่าเออถ้าเกิดมันผิดจริงๆอะไรเงี้ย ก็เออเดี๋ยวเราทำใหม่ให้ แล้วเราก็ต้องแบบยอมที่จะสูญเสียกำไรตรงนั้นไปเพื่อจะรับผิดชอบส่วนนี้ก็แบบไป
อ่า
ไปเออเหมือนแบบ มันก็เป็นเงินหมุนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือขาย สมมุติว่าจะต้องมารับผิดชอบอันนี้ก็ต้องไปขายอันอื่นมาเพื่อจะมา fill ตรงนี้เอาอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นนะตอนที่มันมีปัญหาเยอะๆถ้าใครไม่แข็งแรงพออ่ะก็จะ
อ่าอ่า
ก็จะ bye bye ไปเลยนะ การต้องมาเจอกับเออการต้องมาเจอกับลูกค้าหรืออะไรที่แบบถาโถมมากๆแล้วเราหนึ่งคนถ้วนอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
มันก็คือแบบเออก็ bye bye ได้เหมือนกันนะตอนนั้นอ่ะต้องแบบ thank you ตัวเองที่ผ่านมาได้อะไรอย่างเงี้ย
กูเห็นมาตลอดก็คือมึงเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ผู้ใหญ่รักได้แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นเหมือนมึงไง
อืม คนเราอ่ะถ้ามันมีความเป็นเขาเรียกอะไรวะ optimist นิดนึงอ่ะมองโลกในแง่ดีหน่อยอะไรเงี้ยสมมติได้ยินคนนี้มาเฮ้ยมึงอีนี่อย่างนี้นะอีนั่นอย่างนั้นนะเฮ้ยอย่าไปยุ่งนะอะไรเงี้ยคือถ้าเราแบบฟังคนอื่นอ่ะโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงไม่ได้แม้แต่จะถามเขาว่ามึงเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วเราไปจัดเขาแล้วอ่ะนั่นหมายความว่าเราอาจจะสูญเสียเพื่อนดีๆคนนึงไปแล้วก็ได้ถูกไหม
อืม อ่าฮะ อื
ซึ่งแบบ
ม
เออซึ่งเขาเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะคือแบบหรือเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ขอรู้ด้วยตัวเองไหมขอเข้าไปคุยเข้าไปเจอแล้วอ๋อเออที่คนอื่นพูดอ่ะมันก็จริงแหละอะไรเงี้ยสวัสดีจ้าก็แบบเออให้มันเป็น feel อย่างนั้นไป เรารู้สึกว่าเราเป็นคนเราเป็นคน optimist อะเราเป็นคนแบบมองโลกในแง่ดีนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็
อ่า
อย่างมึงอย่างเงี้ยเจอครั้งแรกก็คือแบบก็อยากเอา
เข้าใจ
รองเท้าปาเหมือนกัน เราเล่นนะจ๊ะ
ปีหนึ่งนี่คือไม่คุยกับคณาเลยนะกลัวมากเสียงดัง <laughs> เสียงดังเออเสียงดังจังเลย
จริงเหรอ จริงเหรอ
มึงคิดว่า อีโก้สำคัญไหม มึงเข้าใจไหมบางครั้งเนี่ยเราเราเราต้องมีความน่าเชื่อถือแหละถูกปะล่ะ
อืมอืม
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยการ set personality ขึ้นมาอย่างเงี้ยจู่ๆมันกลายเป็นอีโก้ขึ้นมา
อืม
อืมการ build อีโก้ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มึงว่ามันสำคัญไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันยืดมันมันมันปรับลด ลดหลั่นกันได้หรือว่ายังไง เพราะว่าอ่าอย่างในประสบการณ์ของกูอ่ะกูรู้สึกว่าแฟชั่นมันไม่จำเป็นต้องแบบ be mean นะมึงคือเราเรียนมาในประเทศไทยอ่ะเรารู้สึกว่าคนในวงการแฟชั่นทุกคนน่ะโอ้ยเหี้ยกลัวอะกูไม่กล้าเข้าไปคุยอ่ะกูไปอยู่อิตาลีอย่างเงี้ยมึง
อืม อืม อืม
ทุกคนแบบ โอบแขนแบบทุกคนไม่ไม่มีใครแบบไม่มีใครไม่ไม่ nice เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นเป็นจุดเบรกของกูว่าแบบเฮ้ยมึงจริงๆแล้วอีโก้มันสำคัญหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วที่เรามีอีโก้อะเพื่อที่ต้องแบบสร้างภาพลักษณ์ของเราขึ้นมา
อืม ไม่นะรู้สึกแบบอันเนี้ยไม่อันเนี้ยไม่เห็นด้วยเลยอ่ะคือคือแค่รู้สึกว่าในยุคนึงอ่ะ แฟชั่น people ที่เราเห็นอ่ะเป็นคน fierce fierce เออเป็นคนแบบ
อือฮึ
เป็นคน fierce อ่ะซึ่งซึ่ง character เรียกว่า character ดีกว่ามันไม่ใช่ personal
อ่ะอีลัง
เออซึ่ง character แบบนั้นอ่ะมันอาจจะมาจากเขาเองหรือมาจากการปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อให้คนมองว่าแบบเฮ้ยฉัน cool นะฉันใส่แว่นดำใหญ่ ฉันแบบ
อืม
เออฉันเป็นแบบมหาอำนาจทางด้านแฟชั่นนะอะไรเงี้ย คือเรารู้สึกว่าในยุคหนึ่งอ่ะมันเป็นแบบนั้นแล้วคือกลุ่มที่เป็น
อือฮึ
leader อ่ะมันไม่ได้เยอะแล้วมันก็ทุกคนก็จะตั้งจะมี character แบบนั้นเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่พอพอช่วงเวลาผ่านไปสิบปีสิบห้าปียี่สิบปี โลกมันก็หมุนไปอ่ะทุกอย่างมันก็เปลี่ยน
อืม
เสื้อผ้ามันก็กลายเป็นแบบ
อืม
มันก็มาอยู่ใน young designer มันก็มาอยู่ในแรปเปอร์มันอยู่ในใครก็ได้ที่จะมาอยู่ในวงการแฟชั่นอ่ะเพราะฉะนั้นคนมองเสื้อผ้าคนมองแฟชั่นอ่ะเขาก็จะไปเริ่มไปโฟกัสที่ผลงานแหละ เออเสร็จปุ๊บอะเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเราคิดเองเลยนะเราก็เห็นด้วยเหมือนกันนะว่าว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบ be mean อะมันคือแบบ
อ่าอ่า
เฮ้ย เสื้อผ้าเอาภาพที่จะต้องจำแบรนด์อะไปจำสไตล์เสื้อผ้าดีกว่าว่า คณาพจน์นึกถึงคณาพจน์นึกถึงอันนี้ นึกถึงแบบ อะไรอีกเดีย วาเลนเทียแบรนด์รุ่นน้องเนี่ยก็จะนึกถึงเสื้อผ้าสไตล์อย่างเงี้ย
อ่าน้องบิ๊ก
มันมันกลายเป็นว่าคนไม่ได้จำดีไซเนอร์แล้วคนไปจำ
อ่า
character ของเสื้อผ้าเราอยากให้แบบเออให้มันเป็น
อ่า
นะ อืม
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสร้าง character เนี่ยให้กับเสื้อผ้าหรือว่าแบรนด์เนี่ยสำคัญกว่าการสร้าง
อืม
character ให้กับตัวเอง
ใช่
อืมประมาณนั้น
อืม อืม